สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมากินซูชินะคะแล้วก็แซลมอนนะคะก็แซลมอนของกิ๊กนะคะที่กินนะคะคือ,อเป็นสโมกแซลมอนนะคะก็เป็นแซลมอนลมควันนะคะกิ๊กก็จะมากินเลยนะคะมากินด้วยกันนะคะกิ๊กก็ทำซูชินะคะวันนี้ขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่นะคะ อร่อยค่ะก็นะคะแซลมอนที่กี้ก,กินนะคะมันเป็นอามันเป็นสโมกแซลมอนนะคะคือมันสุกมาแล้วนะคะนี่นะคะ Yeah. รสชาตินะคะก็จะเป็นประมาณเค็มๆนะคะแล้วก็มีกลิ่นของมีกลิ่นของการลมควันนะคะอันนี้นะคะนี่ก็จะใส่บัสบินิดน,นึงนะคะอืม ออืมฟินม,ม,มากเลยค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็นซูชิซูชิที่กิ๊กทำเองนะคะออืมอืมม จะใส่วาซาบินะคะนี่นะคะอืมวาซาบิขึ้นจมูก ก็จะเอาซมอนอีกครั้งนะคะอือมอม,มันฟินมากค่ะทุกคน อืก็ไม่มีกิมจินะคะก็คือมีแต่อ่าเป็นแตงกวากับแครอทสดนะคะ mm hmm. ก็เนี่ยนะคะ oh, แฟนนะคะบอกบอกให้อ่ชองชา <laughs> กิ๊กก็กินกินอยู่นะคะแกก็มาพูดนะคะทุกคน นี่นะคะถ้ากินอถ้ากินแต่แซลมอนอย่างเดียวแซลมอนอย่างเดียวนะคะมันจะแบบมันจะออกเค็มๆนะคะทุกคนเราต้องกินกับอ่าข้าวด้วยนะคะข้าวญี่ปุ่นนะคะอืม,อม รู้สึกว่าปากของติ๊กนะคะจะแบบจะเล็กกว่าอซูชินะคะทุกคนออ,อร่อยมากเลยค่ะ ก็ที่บ้านจะเสียงดังนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเพื่อนแกมาเพื่อนแกมานะคะก็จะเสียงดังนิดหน่อยนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะนี่นะคะ ก็เป็นการขอเป็นการอขออภัยทุกคนนะคะที่เอเสียงดังไปหน่อยนะคะนี่นะคะคํานี้นะคะมอบให้ทุกคนเลยนะคะมอบอ้ามอืม คำนี้คํานะคะทุกคนเพื่อเป็นการขอโทษนะคะที่เสียงดังไปหน่อยนะคะก็มอบให้กับทุกคนนะคะที่เป็นกําลังใจแล้วก็ติดตามคลิปของกิ้งนะคะกินด้วยกันนะคะอืมอืม,อม ฟินมากคะ่ะทุกคนนี่นะคะคําสุดท้ายนะคะข้างในนะคะมันก็จะมีแตงกวามีแครอทแล้วก็มีอ่ปูอัดนะคะที่ยิกใส่ไปนะคะค่ะนี่ก็จะเอาไปคุกกับโชย,ยุเลยนะคะ ก็กินหมดนี่ก็อิ่มแล้วนะคะเหลืออันนึงนะคะเหลืออันยาวอันนึงนะคะกิกก็จะเก็บไว้กินทีหลังนะคะเพราะว่ากินตอนนี้ก็มันอิ่มนะคะทุกคนคือแบบแค่ไม่กี่ชิ้นนะคะมันก็มันก็อิ่มแล้วนะคะทุกคนอืมอืมอืม ค่ะก็ตอนนี้นะคะคกิ๊กกินหมดเรียบร้อยแล้วนะคะก็อีกอันนึงนะคะกิ๊กจะเก็บไว้กินตอนช่วงเดี๋ยวหิวอีกรอบนะคะก็สําหรับคลิปนี้นะคะกิ๊กก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกิ๊กนะคะเป็นกําลังใจซัพพอร์ตให้กิ๊กนะคะได้ทาคลิปต,ต่อไปนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าคะ่ะ